สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า
ถ้าคุณรู้ว่าเงินเดือนของคุณน้อยกว่ารุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่คุณจะทำอย่างไร อ่าลองมาคุยเรื่องนี้กันหน่อยแล้วกันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่มีคนสอบถามเข้ามานะฮะ ด้วยความน้อยใจของเขานะครับก็คือ ประมาณว่าอยู่มาก่อนนะฮะแล้วคนเข้าใหม่เนี่ยมาด้วยเงินเดือนที่มากกว่านะครับอย่างในกรณีเนี้ย ต้องต้องดูความเป็นจริงก่อน สมมุติอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตผมอย่าเอาสมมุติเอาเรื่องจริงแล้วกัน สมัยผมจบมาใหม่ๆเนี่ย เงินเดือนผมเนี่ย ก็ หมื่นเจ็ดเนาะวิศวกรเมื่อยี่สิบสามปีที่แล้ว ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเงินเดือนผมเนี่ย มันมากหรือน้อยก็ไม่ได้สนใจอะไรนะจนจนวันหนึ่งเนี่ยมีรุ่นพี่มาถามว่าผมเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ ไอเราด้วยความเป็นเด็กน้อยนะรุ่นพี่เขาก็เข้ามาก่อนเราสองสามปีเนาะเขาก็ถามเราเราก็ตอบไปตามความเป็นจริงอ่ะ <coughs> พอบอกว่าหมื่นเจ็ด ตกใจเลยเขาแบบรู้สึก หน้าเสียเลยแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าแกแกแกหน้าเสียเพราะอะไรก็เลยถามแกตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ พี่ก็บอกว่า มึงรู้ไหม กูเงินเดือนห่างกับมึงแค่ห้าร้อยบาทเอง เขาเงินเดือนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ ประเด็นเนี่ย เขารู้สึกกับผมเนี่ยดีไหม หรือไม่ดีเนี่ย ผมก็ผมก็ไม่เห็นว่าเขามีความรู้สึกที่มันแย่อะไรออกมานะครับผมมองว่ามันอยู่ที่คนมากกว่า ในสถานการณ์ที่ผมเงินเดือนเนี่ย มากกว่าหรือว่าใกล้เคียงกับคนที่อยู่ในที่ที่เดิมเนี่ย ที่เคยเกิดขึ้นกับผมมาแล้วเนี่ย คนเหล่านั้นน่ะบังเอิญว่าเขาไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยเขามีความเข้าใจไงว่าเออมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะด้วยด้วยช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันก็เริ่มจะไม่ดีแล้ว เออมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าลอยตัวค่าเงินบาทนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าช่วงฟองสบู่แตกอ่ะพอฟองสบู่แตกปุ๊บ มีงานทำนี่ก็ถือว่าบุญแล้วนะ คราวนี้ไอ้เงินเดือนที่มันห่างกันเล็กน้อยเนี่ยผมว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ ความห่างประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนที่รู้สึกกับคนที่ถูกรู้สึกเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ในแง่ไหน เช่นคนที่ได้มากกว่าหรือคนที่ได้น้อยกว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์ในแง่มุมไหนต่อกัน ความสัมพันธ์ที่ว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ดีไหมถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นพี่น้องกันทำงานแล้วรักใคร่กลมเกลียวหรือว่าไม่เคยมีงานไขว้หรือไฟกันเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกแย่หรอกนะครับ ความสัมพันธ์มันช่วยได้แต่ในหลายๆกรณีเนี่ยผมพบว่าพอทำงานมาเรื่อยๆเนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีคนรู้ว่า อริราชศัตรูของเราเนี่ยมีเงินเดือนที่มันใกล้เคียงเราหรือเงินเดือนสูงกว่า มันจะยอมรับกันไม่ได้ มันจะเกิดปัญหาทันทีเมื่อไหร่ที่อริ รู้ กันเลยว่าใครเงินเดือนมากหรือน้อยเนี่ย มันจะมีอาการออกมาทันทีไอ้คนที่รู้สึกว่าตัวเองเงินเดือนน้อย หรือว่ารู้ว่าตัวเองได้น้อยกว่ามันจะออกอาการโมโหมากนะครับหรือไอ้คนที่รู้ว่าตัวเองเงินเดือนมากกว่าก็ออกอาการดีใจลิงโลดว่ากูเนี่ยเทพกว่า แล้วมันจะเกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งตามมานะครับคนที่เป็นเจ้านายอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาเคลียร์เหมือนกัน คือในมุมของผมเนี่ย เวลาเราเป็นเจ้านายคนเนี่ยเรื่องเงินเดือนเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากที่เราจะต้องบริหารจัดการอย่าไปฝากความหวังเรื่องเงินเดือนไว้กับฝ่ายบุคคลนะครับฝ่ายบุคคลไม่ไม่สามารถจะมาช่วยคุณไกล่เกลี่ยเรื่องเงินเดือนในองค์กรคุณได้คุณต้องเป็นคนลงมือทำและจัดการด้วยตัวคุณเองคุณต้องวางโครงสร้างเงินเดือนเนี่ย รู้ว่าบริษัทมันมีโครงสร้างเงินเดือนแต่ในใจของคุณเนี่ยในวิธีวิธีการทำงานของคุณเนี่ยคุณก็ต้องสร้างโครงสร้างเงินเดือนในใจคุณไว้ด้วย มันมันจะเป็นไปได้ยังไงวะคนทำงานดีๆแล้วคุณให้เงินเดือนมันน้อยกว่าคนทำงานไม่ดี เป็นไปได้ในช่วงเวลาหนึ่งแต่หลังจากนั้นคุณต้องแก้ปัญหานี้ทันทีคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมันทันทีไม่งั้นคนเก่งๆไม่ได้อยู่กับเราได้ยังไงผมไม่ไม่อยากจะโทษบริษัทนะครับบริษัทไม่เคยทำอะไรผิดพลาดนะครับแต่บริษัทมีปัญหาทุกครั้งเกิดจากคนในบริษัททั้งนั้นคนในบริษัทที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นพวกไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าก็ดีหรือว่าผู้บังคับบัญชาก็ดีหรือลูกน้องก็ดีหรือผู้นำองค์กรก็ดีเป็นหมดนะครับองค์กรอ่ะมันไม่ได้มันอยู่ของมันดีๆนั่นแหละคนอ่ะทำให้มันออกมาเป็นดีหรือไม่ดีนะครับกลับมาเรื่องของที่เราพูดเรื่องของเงินดงเงินเดือนเนี่ยผมก็เคยเจอสถานการณ์ที่ผม เงินเดือนน้อยกว่าลูกน้องนะครับเพราะว่าผมอายุน้อยกว่าพอไปเป็นหัวหน้าเขาเนี่ยลูกน้องผมเนี่ยบังเอิญอายุห้าสิบแล้ว เป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับ เขาอยู่องค์กรมานานกว่าเรา แล้วก็ฐานเงินเดือนเขาสูงกว่าผม ครึ่งหนึ่งอ่ะก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็สมมุติผมแสนหนึ่งเขาประมาณแสนห้านะฮะดังนั้นเนี่ย ผมโกรธไหมที่เขาเงินเดือนมากกว่าผมกลับรู้สึกปกติเนาะเพราะผมเข้าใจปัญหาคือถ้าเกิดคนเราเข้าใจตรรกะที่มาแล้วก็เหตุผลอย่างกรณีอย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยเขามาก่อนเขาอายุมากกว่า แล้วเราเป็นหัวหน้าซึ่งเราอายุน้อยกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่วันแรกที่ต้องมาเป็นหัวหน้าเขาแล้วเราจะต้องเงินเดือนน้อยกว่าเขา แต่วันหน้าถ้าเรามีผลงานเงินเดือนมันแซงแน่นอนมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่มนุษย์ส่วนใหญ่แม่งรอไม่ได้ไงปัจจุบันทันด่วนพอรู้ปุ๊บว่ากูน้อยกว่าเนี่ยจะต้อง เรียกร้องขอความเห็นใจจากศาลไคฟงนะว่ากูจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้กูจะต้องได้มากกว่าทันทีทันใดโดยลืมตรรกะและเหตุผลไปเลยว่าทำไมมันถึงได้น้อยกว่านะครับอันนี้ยกตัวอย่างแบบที่หนึ่งแบบที่สองที่น้อยกว่าก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันก็มึงเล่นอยู่นานมึงไม่เคยพัฒนาตัวเองเลยอ่ะ เด็กรุ่นใหม่มาเนี่ยด้วยการที่ อาจจะเป็นงานที่ต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะหรืออาจจะเป็นตำแหน่งงานที่มันหาคนยากดังนั้นการที่จะต้องเอาคนเข้ามาอาจจะเป็นจะต้องจ่ายเงินที่มากกว่า เพื่อจะดึงดูดเขาเข้ามา เกมนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเราจะเห็นได้ทุกๆบริษัทเวลาอยากได้คนน่ะ คนเขาเคยได้เงินเดือน สองหมื่น อ่ะจะเอาเขามาอยู่ไหมล่ะ สองหมื่น เขาจะมาป่ะ เขาก็ไม่มาอย่างน้อยก็ต้อง สองหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น ถึงจะมาใช่ไหมไอ้คนเก่าอ่ะ ไม่พัฒไม่พัฒนาตัวเองอยู่ๆไปอย่างนั้นผลงานไม่ดีเด่น อยู่ไปผลงานก็ไม่ได้มีอะไรเป็นรูปธรรมมันก็ขึ้นเงินเดือนปีนึง ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเคยเงินเดือน สองหมื่น ขึ้น ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปขึ้นมา สามสี่ ปีมันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วคนมาใหม่มันก็ต้องมากกว่าอยู่ดีอันนี้เป็นสัจธรรมที่เราต้องยอมรับมันเป็นกติกาของ demand supply ในตลาดงาน ถ้าคุณเข้าใจคุณก็พัฒนาตัวเองสิเอาถ้าบอกมีคนด่าผมอีกบอก ด็อกเตอร์พัฒนาตัวเองแล้วบริษัทแม่งไม่เห็นคุณค่าเอาก็เขาไม่เห็นคุณค่าที่อื่นก็มีใช่ไหมล่ะก็ไปที่อื่นก็ได้สิถ้าคุณเข้าใจตลาดเข้าใจ demand supply ของตลาดถ้าคุณเทพที่นี่ไม่ให้ตังค์ไม่คู่ควรกับความเป็นเทพของคุณที่อื่นเยอะแยะกล้าปะล่ะก็ออกสิอยู่รออะไรบ่นไปแม่งไม่ได้แก้ปัญหาเนาะบ่นไปแม่งก็เหมือนเดิมอ่ะคนมาใหม่แม่งก็จะแพงกว่าเราทุกครั้งนะจำไว้นะครับเมื่อไหร่ที่เราเผลอไม่พัฒนาตัวเองคนมาใหม่แม่งจะแพงกว่าเราเสมอ และยิ่งยิ่งไปกว่านั้นมันจะยิ่งห่างไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ทำหาอะไรเลยให้มันดีขึ้นในชีวิตตัวเองแม่งก็ยังอยู่ลังท้ายไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยแหละปัญหาก็จะเกิดเหมือนเหมือนแบงก์สีม่วงนะ พอวันที่ประกาศกร้าวมาแล้วว่าจะต้องลดคนกลุ่มนี้จะต้องโดนก่อนเลยก็กลุ่มนี้แหละ กลุ่มที่ performance ไม่ดีผมว่าโดนก่อนเลยหวยออกก่อนเลยนะ แล้วบริษัทแม่งพูดน่าตกใจมากนะพนักงาน สองหมื่นเจ็ดพัน คนทุกๆปีเนี่ยลาออกกันแน่นอน สามพัน คนไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนออกแน่ออกเอง สามพัน คน turnover เนี่ย สามพัน คนเนี่ยนะถ้าพนักงาน สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย สามพัน หาร สองหมื่นเจ็ดพัน ได้เท่าไหร่ turnover เท่ากับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะมากนะครับบริษัทมี turnover สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พนักงานลาออก สามพัน คนไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเขาตัวเลขนี้มาจากไหนจริงเท็จไม่ไม่รู้อันนี้เขาก็พูดพูดพูดกันไปแต่ประเด็นก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่มีเฮนะฮะมีโดนเทเนี่ยกลุ่มแรกที่โดนแน่ๆคือกลุ่ม performance นี่แหละ นะครับ คนพวกนี้เป็นเหยื่อก่อนเลยนะครับผมถึงบอกว่า ถ้าเราไม่ ยุคนี้มันเป็นยุคที่แม่งต้องรีบพัฒนาตัวเองอย่างอย่างยิ่งยวด เพราะว่าเราไม่ได้แข่งกันเองในตลาดงานที่เป็นมนุษย์แข่งกันแล้วเราแม่งเจอดิจิตอลมาแข่งกับเราเจอ เอ ไอ มาแข่งกับเราเจอไอเดียบ้าๆบอๆของผู้บริหารมาแข่งกับเราด้วย ดังนั้นเนี่ยปัจจัยภายนอกแม่งเยอะมากซึ่งเป็นปัจจัยที่เราควบคุมเองก็ไม่ได้ด้วย สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือควบคุมสมองนี่แหละฮะควบคุมสติปัญญาความสามารถที่มีอยู่นี่แหละ เอาชนะมันไม่ได้อย่างน้อยเอาชนะตัวเองให้ได้แล้วกันจงจงดีขึ้นกว่า กว่าทุกๆวันที่เราเป็นแล้วกันวันวันนี้กูต้องดีกว่าเมื่อวานวันพรุ่งนี้กูต้องดีกว่าวันนี้ ทำไปก่อนอย่าไปคิดว่าแม่งจะรอดหรือไม่รอดแต่ถ้าไม่ทำแม่งไม่รอดแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะเป็นผู้รอดตายในยุทธจักรนี้ได้หรือเปล่านะครับผมพูดมาก็เยอะแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งอ่ะวิธีคิดแบบนี้แม่งมาจากประสบการณ์จริงๆผมผ่านวิกฤตเศรษฐกิจ ลงขึ้นลงขึ้นมาสาม สาม สามเฟสละสาม สามยุคละแม่งรอดได้นะคนที่มีความสามารถแม่งรอดได้หมด รอดเนี่ยอาจจะรอดแบบทุลักทุเลเพราะเกมนี้คือคนส่วนใหญ่แม่งไม่รอดไง เพราะคนส่วนใหญ่แม่งคิดไม่ได้มันก็เลยไม่รอดไง ถ้าเราคิดว่าแม่งของเรามีของ เขาไม่ซื้อของเราอ่ะที่นี่แม่งไม่ซื้อของเราอ่ะกูมีของแต่แม่งไม่ยอมจ่ายที่อื่นมีเปล่าถ้าที่อื่นยอมจ่ายก็ไปสิครับรอทำแมวน้ำอะไร อย่าอย่ากลางในที่ที่เขาไม่เขาไม่ให้เราอะ ถ้าเก่งจริงนะครับจะกลางก็กลางได้แต่ถ้าเขาถ้าเรากลางแล้วเขาไม่ให้เขาไม่ยอมจ่าย ก็ต้องกล้าที่จะไปกลางแล้วก็ออกไป แต่ถ้ากลางโดยที่ไม่มีของ เบ่งโดยที่ไม่มีของ แล้วก็มาน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็มาบ่นน้อยใจว่าแม่งบริษัทไม่เห็นคุณค่าเนี่ยคิดผิดแล้ว คุณเองต่างหากที่ไม่ยอมสร้างคุณค่าในตัวเอง คุณนั่นเองที่แม่งไม่เห็นคุณค่าในตัวเองไม่เห็นคุณค่าในการสร้างผลงานด้วยตัวคุณเองแล้วจะไปร้องแม่แหกกระเชิงเพื่อจะเอาเงินเดือนขึ้นได้ยังไง จงอยู่แบบนั้นอ่ะไปดีแล้วน้อยใจไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็ลาออกไปเลย อันนี้ไม่ได้เชียร์นะก็คิดแล้วนี่ถามผมว่าทำไม น้อยใจบริษัทที่เงินเดือนเงินเดือนน้อยกว่าคนใหม่ที่มาลาออกดีไหมอย่าตั้งคำถามกับผมแบบนี้ผมถึงไม่อยากตอบเขาแล้วไงมาตอบหน้าหน้าเพจเลยดีกว่าออกไปเลยครับ ยินดีฮะไปเลยครับไปแล้วมันได้ดีก็เชิญนะฮะคุณตัดสินใจก็เรื่องของคุณนะแต่ถ้าคุณถามผมผมก็จะบอกในแนวของผมนี่แหละถ้าของดีมีมึงก็ไปเถอะแต่ไปแบบได้งานนะไม่ใช่บอกว่าปิดตุค่าตัวเองด้วยการให้แม่งลาออกไปก่อนโดยที่ ยังไม่ได้งานเลยอย่าคิดว่าการทำแบบนี้แล้วแม่งเท่นะคิดสักนิดนะครับจะเท่หรือไม่เท่เนี่ยมันอยู่ที่มุมมองของเรานะครับอย่าทำด้วยความสะใจโดยที่ขาดขาดแก่นสารหรือขาดเหตุผล ทำด้วยความสะใจแล้วแม่งไร้เหตุผลเนี่ยบัดซบสิ้นดีนะชีวิตแม่งจะแย่นะครับเวลาจะไปแล้วเนี่ย ต่อให้เขาไม่พอใจเราหรือเขาจะเกลียดเราแค่ไหนเราไปให้มันดีที่สุด ไปให้สวยจบแบบจบแบบไม่ทิ้งอุจจาระไว้ไปแบบเดินออกไปแล้วเราสบายใจใครแม่งไม่สบายใจกับเราช่างมันนะฮะแต่เราไปแล้วเราสบายใจมันดีที่สุดเนาะคนในยุคสมัยนี้เนี่ย มันโดนสิ่งเร้ากระตุ้นให้ตัดสินใจในทางที่ผิดได้ง่ายนะครับ จงถามตัวเองทุกครั้งก่อนจะตัดสินใจเรื่องการลาออกว่า ออกแล้วกูจะทำอะไรกิน กูมีงานหรือยัง มีงานใหม่หรือยัง ไปได้ดีไหม งานที่ว่าเนี่ยไปได้ดีไหมรายได้ไม่ดีขึ้นไหม ถ้าทนไม่ไหวจริงๆจะอยู่ได้กี่เดือน อยู่ได้กี่ปี มีตังค์เก็บไหม ถ้ากูออกวันนี้ใครเดือดร้อนบ้าง จงถามก่อนเลยวันนี้ถ้าออกใครเดือดร้อนบ้างถ้านับนิ้วแล้วคนเดือดร้อนเกินห้าคนนะ แล้วคนในนั้นเป็นคนในครอบครัวนะอย่าใจเย็น อย่าเอาความสะใจแล้วต้องมาทำให้คนรอบตัวหรือคนในครอบครัวแม่งเดือดร้อนไปกับเราด้วย ยอมนะครับศักดิ์ศรีเรื่องบางเรื่องเราเป็นคนตั้งมันมาเองศักดิ์ศรีในเรื่องที่ไร้สาระผมไม่ถือว่าเป็นศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีที่สำคัญก็คือคุณ ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง นั่นแหละผมถือว่าเป็นศักดิ์ศรีที่สำคัญที่มนุษย์ทุกคนควร พึงจะมีเนาะหนึ่งต้องไม่ทำต้องไม่ทำบาปกับชาวบ้านไม่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน สองต้องมีความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองศักดิ์ศรีที่ต้องเก็บไว้คือความเป็นคนคุณค่าของความเป็นคนของตัวเรา กูไม่เคยโกงใครกูไม่เคยเอาเปรียบใครกูเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนี่คือศักดิ์ศรีที่คุณต้องเก็บไว้คนด่าเรานิดด่าเราหน่อยเฮ้ยแม่งกูต้องมีศักดิ์ศรีเว้ยแม่งกูรับไม่ได้กูต้องลาออกอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าศักดิ์ศรีครับ เขาเรียกว่าศักดิ์ ศักดิ์ไม่มีสีฮะเขาเรียกว่าศักดิ์ที่มันมโนขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่คืออัตตาตัวตนของเราอัตตาตัวตนที่แม่งเป็นโทษอ่ะ เอาตัวนี้มายึดมั่นถือมั่นไว้บรรลัยสิครับพี่น้องดังนั้นเนี่ยศักดิ์ศรีมีอยู่สามตัวคีปเอาไว้ครับทำดีไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนหรือพยายามทำไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนยึดมั่นถือมั่นในศักยภาพของตัวเองนี่คือศักดิ์ศรีที่เราต้องมีไว้ ใครมาด่าเราไม่ดี กูว่ากูไม่เคยทำทำร้ายใครใครมาด่าเราว่าเราไม่มีความสามารถเดี๋ยวกูจะพิสูจน์ว่ากูมีความสามารถกูจะไปกังวลกับมันเพื่ออะไร นี่ไงทำไป ถ้าผ่าน stage นี้ได้ชีวิตแม่งจะสบายใจกว่านี้เยอะจะไม่มาวกวน ถามวกวนพี่คะชีวิตแม่งอย่างนั้นอย่างนี้คนนี้อิจฉาหนูหรือเปล่าคนก็ก็เรื่องของมันน่ะ เรามีศักดิ์ศรีไหมศักดิ์ศรีที่ดีนะ ก็ยึดมั่นถือมั่นกับหลักการนี้ไปแล้วก็เดินเดินไป ผมไม่เคยใช้ชีวิต ด้วยคำว่าต้องอดทนนะผมเพิ่งมาเข้าใจตอนหลังนะว่าสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดมันไม่ใช่คำว่าอดทนมันเป็นสิ่งที่ เมื่อไหร่ที่เราใช้คำว่าอดทนมันเหมือนกับว่า เราเริ่มไม่มีเหตุผลกับเรื่องนั้นละแล้วเราต้องใช้คำว่าอดทน เพื่อต้องยอม เพื่อจะได้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นไปได้แต่ผมมาเข้าใจว่าเอ้ยในมุมของผมเนี่ยมันไม่ใช่คำว่าอดทนว่ะ มันคือเรื่องที่เรา เข้าใจมันอะเรื่องที่เรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วเรารู้ว่าเป้าหมายของเราชีวิตของเราต่อไปเราต้องการแบบไหนไง เราถึงต้องผ่านจุดนี้ไปได้มันเลยไม่ใช้คำว่าอดทนอีกต่อไป เพราะเมื่อไหร่เราใช้คำว่าอดทนนั่นหมายความว่า ชีวิตแม่งกูต้องผ่านจุดนี้ไปได้แม่งกูไม่รู้จะทำยังไงกูก็ได้แต่ทนว่ะกูแม่งต้องกัด เลือดปะกบปากซิบซิบแม่งต้องยอมให้เขาต่อยเพื่อแม่งจะได้ผ่านพ้นจุดนี้ไปได้ โดยไม่รู้เลยว่าจะผ่านยังไง โดยไม่รู้เลยว่าจะผ่านไปเพื่ออะไร โดยไม่รู้เลยแสงสว่างมันจะอยู่ตรงไหน เนี่ยแบบนี้มันก็ยิ่งหดหู่ไปอีกเหมือนคนอ่ะบอกว่า เราเนี่ยมีรายได้เท่านี้อยากรวย ต้องอดออม นี่ก็ผิดละวิธีคิดรู้ว่าต้องอดออมรู้ว่าต้องบริหารการใช้จ่าย แต่ถ้ามึงอยากรวยอ่ะ รายได้มึงเท่าเดิมอ่ะแล้วมึงอดออมมึงไม่มีทางรวยแน่ มึงต้องหาให้ได้มากขึ้นแล้วก็อดออมคู่ขนานกันไปไม่มีใครรวยจากการอด เก็บหอมรอมริบนะครับ แต่คนที่มันรวยอ่ะมันเก็บหอมรอมริบแล้วมันเอาเงินตรงนั้นไปลงทุนและในขณะเดียวกันมันก็ต้องขยันทำงานด้วยหางานใหม่ด้วยเปลี่ยนงานด้วยโปรโมทด้วยมันจะได้มีเงินเดือนมากขึ้นพอมีเงินมากขึ้นก็เอาเงินมาเก็บหอมรอมริบลงทุนด้วยมันก็จะเป็นวงจรแห่งความสมบูรณ์เขาเรียกว่าวัฏจักรของความสมบูรณ์แบบและวัฏจักรแห่งความสำเร็จไงปัญหาของคนแม่งคิดได้มิติเดียวไงไอ้ที่แม่งต้องเก็บเงินกูถึงจะรวยเก็บแล้วมึงจะเก็บฝังตุ่มมึงจะรวยได้ยังไงเก็บแล้วมึงก็ต้องไปลงทุนด้วยลงทุนก็มีหลายรูปแบบถ้าเก็บเงินฝังตุ่มมึงไม่ทางรวยหรอกเพราะค่าของเงินมันก็ด้อยค่าไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันมึงจะทำงานตำแหน่งเดิมโอ้กู มี ความ happy มากเลย comfort zone แม่งกระจายอ่ะอยากจะทำงานแบบนี้กูรักงานที่กูทำมากเลย ให้เงินเดือนขึ้นก็บุญตายแล้วใครจะให้เงินเดือนมันขึ้นทีเท่านึงสองเท่าสามเท่าล่ะ คนที่รักจะอยู่อย่างเดิมเงินเดือนมันก็ไม่มีทางขึ้นไปได้ไกลหรอก เงินออมก็ได้เท่านั้นแหละมันจะร่ำรวยได้ยังไงมันจะ ปลดพันธนาการหนี้สินได้ยังไงมันก็จะอยู่ในวงจรอุบาทแบบนี้แหละ รักจะก้าวหน้าแม่งต้องกล้าก้าวด้วยไม่ใช่แม่งรักจะก้าวหน้าแต่แม่งนั่งที่เดิมมันก็ไม่มีทางก้าวได้หรอก นะฮะ พูดแล้วก็บิ้วนะอยากให้แม่งเข้าใจหน่อยวัฏจักรแห่งความสำเร็จแม่งง่ายนิดเดียว ทุกปีเงินเดือนแม่งต้องขึ้นไม่ต้องและแม่งต้องขึ้นเหนือกว่าค่าเฉลี่ยเงินเดือนขึ้นด้วยนะ ถึงจะก้าวไปได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดแบบเดิมแม่งก็จะเหมือนเดิมนะครับ บอกอุ๊ยเราต้องประหยัดว่ะหาแม่งต้องประหยัดแม่งทุกอย่างเลยชีวิตเวลาใช้แบบประหยัดชีวิตแม่งจะไม่มีความสุขชีวิตแม่งจะมีแต่ความทุกข์ แต่ถ้าอยากจะใช้ชีวิตแบบ ฟุ้งเฟ้อได้บ้าง ต้องกล้าคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องกล้าคิดที่จะหาทางไปต้องกล้าคิดที่จะ ก้าวทะยานไปข้างหน้าไม่งั้นจบชีวิตสิบปียังไงแม่งเหมือนเดิมสิบปีอย่างนั้นแล้วไม่ต้องมาโทษใครนะโชคชะตาไม่ดีอย่าไปบ่นนะครับอย่าไปบ่นเจ้าที่ไหน แล้วก็อย่าไปบ่นให้ใครฟังนะฮะคุณนั่นแหละทำให้มันเป็นอย่างนี้เองเจ้าที่ไหนพระที่ไหนไปไหว้ที่ไหนนะเขาไม่มีทางช่วยคุณได้หรอก เขาให้ได้แต่กำลังใจแต่กำลังมึงอ่ะต้องไปเองมึงจะไปได้ยังไงหาแม่งก็ไปไหว้พระสักสิบวัดเนี่ยเก้าวัดสิบวัดมึงทำเหมือนเดิมก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ มีของอะไรบ้างไหมที่ไปหารายได้ได้มีความสามารถอะไรบ้างไหมที่หารายได้ได้อย่าหมิ่นเงินน้อยอยากได้เงินพันมึงต้องผ่านเงินร้อยก่อนอยากได้เงินร้อยมึงต้องผ่านเงินสิบก่อนอยากได้เงินหมื่นต้องผ่านเงินพันหลักคิดมันมีอยู่แล้ววิธีการมันมีเยอะแยะ แต่พอพอคนแม่งไม่เข้าใจสมการแม่งก็ไม่กล้าเดิน แล้วชอบไปหลอกโดนเขาหลอกอ่ะเอาของจริงมาพูดไงจะได้ผ่านกันแบบ จุดที่มันควรผ่านได้ก่อนยังยืนยันหลักการเดิมผมต้องการให้มนุษย์เงินเดือนมีทางออกทางออกที่ดีที่สุดคือทางออกที่แม่งต้องคิดให้ได้ ทางออกที่มันต้องมีแนวคิดที่ดีทัศนคติที่ดีลด drama queen ไปเยอะๆถ้าคุณยังเสพติ่งติดดราม่าอยู่นะแม่งก็ยังไม่สามารถออกจากวังวนอุบาทนี้ได้ เลิกนะฮะชีวิตมันสั้นเพราะว่าเรามีเวลาน้อยเกินไปแล้วที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะรอดกับการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้เวฟแรกของการเปลี่ยนแปลงแม่งเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งพิมพ์นะครับร้านค้าปลีกนะฮะพวกธุรกิจออนไลน์แม่งมาแทนที่นะครับในขณะเดียวกันเวฟที่สองเนี่ยเป็นธุรกิจธุรกรรมทางการเงินเวฟแรกบ้านเราโดนไปแล้วสิ่งพิมพ์ปิดไปเยอะ สื่อทีวีก็โดนเยอะนะครับเวฟที่สองนี่ธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินแม่งโดนหมดตอนนี้ก็ต้องต้องระวังนะ เวลาเหลือน้อยแล้วรีบรีบวางแผนจะทำอะไรรีบทำนะครับ ไม่ไม่รู้แล้วว่าจะผิดจะถูกอ่ะแต่คิดอะไรได้ถ้าคิดตรีถี่ถ้วนเรียบร้อยแล้วรีบทำ เวลาทำวางแผนอนาคตวางให้เคลียร์ วางให้มีทางเดินหลายๆทาง แล้วก็แต่ละทางที่เดินเนี่ยวางแผนให้ชัดเจนด้วย สมมุติวางแผนดีมันทำแล้วมันจะได้เหมือนยิงนกนัดเดียวได้หลายๆตัวก็ทำทางนั้นไป อาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงสั้นแต่ระยะทางมัน ระยะยาวมันมันไปได้อีกไกลเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลกับปัญหาเวลามันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยอะๆชีวิตจะได้มีทางเลือกมากขึ้น อยากทำงานแต่ไม่ได้เงินจะทำไหมอยากทำงานให้มีประสิทธิภาพแต่ได้เงินเยอะๆเออมันมีสมการที่มันเกี่ยวข้องกันเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าความเกี่ยวข้องมันเป็นแบบไหนและก็ต้องมาดูตัวเราด้วยว่าเราจะใช้ความเกี่ยวข้องแบบนี้ให้มันเหมาะกับตัวเรายังไง เนาะเพจเนี้ยตอนนี้ Facebook เนี่ยคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาก็จำกัดการ reach อะไรเยอะแยะหมดเลยข่าวว่อนหน้าเต็มหน้าฟีดเลย กังวลกันมากเลยว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่มีคน มาดูเพจนู้นเพจนี้เขาก็กังวลก็ก็เตือนเตือนกันมาเยอะสำหรับผมผมผมก็ ใส่ใจนะแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากถึงขนาด ว่ามันต้องเป็นประเด็นว่าผมเชื่อว่าผมต้องการทำคอนเทนต์ที่ดีๆออกมาผมต้องการทำสื่อที่ดีๆออกมา มันก็สุดแล้วแต่คนตามคนอ่านถ้าเขาไม่ตามเขาไม่อ่านเขาไม่กดไลค์หรือว่าไม่ดูก็เรื่องของเขาไง ผมเชื่อในสิ่งที่ผมทำแล้วผมเห็นแล้วตลอดเวลาสองปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนมันดีขึ้นได้จริงๆเว้ยจากสิ่งที่ผมทำดังนั้นก็สุดแล้วแต่คนตามแล้วกันแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมานั่งเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายในเมื่อวัตถุประสงค์ของการทำเพจนี้ยังเหมือนเดิมดังนั้น จะไลค์จะเม้นจะไม่ไลค์จะไม่เม้นก็แล้วแต่คุณ ผมเคยพูดเสมอ คน ดูง่ายๆ ใน Facebook เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่เราสามารถรู้ได้ง่ายๆเลยว่าคนคนนี้มีทัศนคติที่ดีหรือไม่ ดูจากบทความที่เขาแชร์ ดูจากเพจที่เขาติดตามรู้ทันทีว่าเขาเป็นคนยังไงและเดี๋ยวนี้ เอช อาร์ ยุคใหม่ เวลาเขาจะรับคนเขามาส่องที่ Facebook ด้วยว่าเพจที่เขาติดตามเนี่ยแคนดิเดตคนนี้เขาติดตามเพจประเภทไหน คอมเมนต์ที่เขาแชร์ หรือว่าเพจเอ่อหรือว่าโพสต์ที่เขาแชร์เป็นบทความประเภทไหน รู้ได้ทันทีว่าคนเหล่านั้นเป็นคนแบบไหน ทัศนคติเป็นอย่างไรก็เลือกดูแล้วกัน คุณอยากจะลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆเพื่อโลกใบนี้ ขอให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆเพื่อตัวคุณเองก่อน หยุด ลด เสพสิ่งไม่ดีเสพสิ่งดีๆเข้าไปแล้วก็แชร์สิ่งดีๆให้ชาวบ้านเขาบ้าง แชร์ให้เยอะๆของดีๆอ่ะคนอื่นเขาจะได้รู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน เมื่อไหร่ที่คุณจะแชร์สิ่งดีๆคุณต้องอ่านมันก่อนใช่ไหมคุณต้องดูมันก่อนใช่ไหม และคุณก็จะซึมซับสิ่งดีๆไปด้วยโดยอัตโนมัติพอคุณส่งส่งผ่านสิ่งดีๆให้คนอื่นเขาก็ได้รับสิ่งดีๆจากคุณด้วยนี่แหละครับการทำบุญด้วยความรู้ถือว่าเป็นการทำบุญที่ดีที่สุด ยิ่งกว่าการให้เงินอีกเพราะให้เงินแล้วเนี่ยแม่งจะไม่รู้จักคิด แต่ถ้าให้บุญด้วยการให้ความรู้ความรู้มันจะทำให้เข้าไปในสมองแล้วมันจะรู้จักคิดแล้วมันจะรู้จักพลิกแพลงและเอาชนะปัญหาได้นะครับถ้าลาออกวันนี้ใครเดือดร้อนบ้าง ถ้าคนในครอบครัวเราต้องเดือดร้อนจากการตัดสินใจของเราอย่าเลยครับ การลาออกของเราเนี่ยเราได้ความสะใจแต่มันเป็นบาป เพราะเราจะกลายเป็นคนที่ไปเป็นภาระให้กับคนในครอบครัว นะครับอีกประการที่สำคัญมันยังเร็วเกินไปเรายังไม่ได้พิสูจน์ความสามารถตัวเราเองเลย เราดูหมิ่นศักยภาพตัวเราเองเกินไปหรือเปล่า ไปตัดสินใจลาออกด้วยเหตุผลเพียงแค่เล็กน้อยว่าเงินเดือนน้อยกว่าใคร ผมเงินเดือนน้อยกว่าใครทั้งหลายคนในโลกใบนี้ ต่อให้เราเงินเดือนมากที่สุดในบริษัทเราก็ยังเงินเดือนน้อยกว่าคนอีกหลายคนในโลกใบนี้ ต่อให้เราเงินเดือนน้อยที่สุดในบริษัทนี้ เราก็ยังเงินเดือนมากกว่าคนอีกหลายๆคนในโลกใบนี้ ต่อให้เราได้เงินเดือนน้อยเตี้ยติดดินก็ยังดีกว่าคนที่เขาตกงานอยู่ในในวันนี้ โหมันมีวิธีเปรียบเทียบมากมายที่จะให้เราสบายใจ แล้วเราจะไปเปรียบเทียบ กับเรื่องที่เราลำบากใจเพื่ออะไร คิดง่ายๆดีกว่าครับ ชีวิตมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ที่เราคิดกันไม่ได้เพราะเราเสือกคิดยากไปนั่นเอง
สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน